สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินมาเที่ยวไหนคะ
Neo Farm
Neo Farm เหรอคะ
คุณแม่อยู่
จ้า โอเคไปกันเลยไป อันนี้เป็นเข้ามาในร้านกาแฟ
อะไรนะคะอยู่ที่ร้านอาหาร
อือฮึ ไหน
นี้
อ่าฮะ
โอ้
จ๋า
มีเรือน้ำด้วย
มีบ่อน้ำมีถีบเรือด้วยใช่ไหมนู่นถีบเรือ
นี่ สิบเรือ นะคะเห็นบ่อน้ำไหม
มีส่องบ่อน้ำเหรอคะ
ค่ะ
นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปถีบเรือเล่นไหม
ได้ค่ะ
ถีบเรือเล่น ตอนนี้เราพักกินโกโก้ปั่นก่อนนะ โอเค
ดูนังหน่อย
มาแล้ว กาแฟกับโกโก้ปั่น
ฮะ
ลงมากินข้างล่างนี่ ร้านกาแฟ ชื่นใจไหม
อือหือ
อือหือ
อร่อยค่ะแม่
นี่สวนต้นไม้ที่ Neo Farm ต้นไม้สวยไหมคะ
สวย
อ่าฮะ
เฮ้ย นี่เห็นดอกไม้
เออ ใช่ที่นี่ เขาเปิดให้ท่องเที่ยว ไม่เสียค่าเข้าใช่ไหม
อยากไปอีกนะ
อืม
เดี๋ยวเท่านี้
ลองเดินไปดิ
ขึ้นสะพานเอาปั่นจักรยานขึ้นหลังคาได้เลยแล้วเนี่ย
จริงป่ะ
จริง
จะปั่นจักรยานขึ้นเลยได้เลยเหรอ
อ่าฮะ ปะ ปะปะปะ
อืม
ปะปะ
วิปินข้างหน้าตัวอะไรอะ เห็นป่ะนู่นข้างหน้า ไก่ป่ะ ไปลองไปดูใกล้ๆดิ
ใช่ไก
ลองไปดูใกล้ๆดิ ต้นไม้ที่นี่ร่มรื่นดีนะครับ ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวไก่จิกนะ อ๋อไม่จิกไม่จิกเขาไม่ดุค่ะ นี่เป็นต้นไม้สวนต้นไม้ เขาขายด้วยนะเนี่ยใช่ไหม นี่เห็นพี่เขา จับไก่ไหมคะอ้าวปิน ไปตรงนู้นเลย เดินเข้าไปเลย
ว้าว
อุ๊ย <laughs> ไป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 เดินกับป้าลูก ไม่กะไม่จิกไม่จิกไม่ดุ เดินไปเลย ไปไปเลย เขาไม่จิกค่ะ ป้าคอยดูอยู่ป่ะ อ่ะเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยนี่หันมาถ่ายรูปหน่อยค่ะ ดูบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะเสียงนกด้วยเสียงนก อุ้ย อุ้ยนกแก้ว
อ้าว โอ้ ขอบคุณนะคะ เขาก็จะอยู่แถวนั้นแหละค่ะคุณแม่จับได้ค่ะ
มีอันนี้คือให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือให้อาหารนก
เอาให้อาหารนกก่อนแล้วเดี๋ยวอาหารนกเดี๋ยวค่อยถือมาถือเอาแล้วกันเนาะ
นกฝากไว้ก่อนได้ค่ะ
อาหารนกฝากไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ฝากไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ กระเป๋ากระเป๋าฝากไว้นะ
ฝากไว้แหละไม่หาฝากไว้เนี่ยไม่มีอะไร
อ่ะ ไปเดี๋ยว
ให้อาหารนกเลยเหรอเขาถือดีกว่าถ่ายรูปให้
บิน ไปให้อาหารนกเหรอคะไปตามพี่เขาไปเลย
ให้พี่แนะนำว่าต้องให้ตัวไหนบ้าง
ให้ได้เลยค่ะถั่วเก็บให้ตัวใหญ่ด้านนี้เลยค่ะส่วนทานตะวันสามารถได้ทางทันแล้วก็ทางส่วนไม่จิกเลยค่ะยื่นให้ได้นะคะ
เดี๋ยวเขาจะตกใจหรือเปล่ามาเขาถ่ายให้
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยื่นใกล้ๆเลยค่ะขออนุญาต
อุ้ยเขาจิกเบาด้วยปินเขาไม่จิกแรงด้วยนะ
บินเอาไหมเอาเม็ด นี้เอาเม็ดนี้
เอาถาดอาหารให้ป้าถือ เขาค่อยๆเก็บด้วยเห็นไหมเอาเม็ดใหญ่สิ
นี่ทำมืออย่างเงี้ย
ตัวต้องอุ้มลูก
นกตัวไหนด้านนี้เลยนะคะ
นู่นตัวนู้นให้ตัวนู้นไง
ตัวนี้นะคะ
เอาวางไว้เฉยลูกนี่ไงเห็นนะ
ยื่นเลยยื่นเลย
ยื่นเลยลูก
ยื่นแบบที่ป้าทำไง
อ่ะให้ป้ายื่นอ่ะให้ป้ายื่นอ่ะดูป้ายื่นนะดูเห็นนะแค่นี้เอง
ไม่จิกเลย
เห็นไหมคะ เห็นนะดูดิเขาก็กินเบาๆเห็นไหมลูก
เขากินเบาๆปีน ตก เอาเป็นยื่นจับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
จับอย่างนั้นเดี๋ยวเขามันจิกมือ เห็นไหม
ไม่ต้องกลัวเขาโดนล่ามอยู่เขาออกมาเดี๋ยวเขาออกมาเดี๋ยวเขาไม่ล่า
อ่ะป้าเป็นคนถือถาดแล้วกันง่ายๆ
นี่เอาถั่วให้นกอ่ะ
อุ้ยเห็นนะหนูถืออย่างนี้ก็ได้เห็นนะให้หนูถืออย่างนั้นก็ได้ถือด้านล่างลูกถือด้านล่าง
เห็น
เนี่ยขึ้นมายืนมานี่มัน
เอากลัว
ให้อาหารพี่นกเหรอ
ฉลาดอยู่นะครับ
เอ้ยมาหาพี่เลยดูสิ
ขยับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ
เดินไปทางด้านโน้นเลยค่ะ
บินมาหาปินเองเลยอ่ะ
ต้องกลัวนะลูกนกเกาะเราแสดงนกเขารักเรานะคะ
เอ๊ะเห็นไหม
นี่ มาหาปินถึงที่เลย
<laughs>
ไหนเราเอามือลูบเขาหน่อยดิ
มาหาน้องเลยเหรอ ถือไว้อย่าปล่อยกระถางนะลูก
อย่าปล่อยกระถางนะถือแน่นๆนะคะ ยืนไหมยืนไหมยืนอย่างนี้นะคะ
ว้าว
นี่เฮ้สวยเลย
<laughs>
อุ้ย
อุ้ยสองตัว
สองตัวเลย
ก็
โอ้โห
เชื่องนะ
นี่บินมาหาปินถึงที่เลย
แต่ว่าเมื่อกี้มันหลุดจากกรงมาผมต้องไล่เก็บนะ
ครับ
จริงๆปล่อยน้อยฮะปล่อยทีละไม่กี่ตัว
แต่เขาก็ไม่ไปไหนไกลใช่ไหม
ไม่ไปครับไม่ไปครับแต่แค่เขาจะดื้อเก็บยากครับพอมันเยอะแล้วมันคุมยาก
อืม ครับ
แต่ว่าตอนเย็นอะปล่อยหมดทุกตัว
อืม
แต่ว่าตอนเย็นคือเขาบินปกติเขาก็จะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่
อุ้ย
แต่เนี่ย พอเขารู้ว่าผมจะเก็บเขาก็เก็บเขาจะดื้อ
เป็นไง ปินชอบไหมนกมาหาปินถึงที่เลยอ่ะ
ดีไหม เรียบร้อยด้วยเนอะแค่ปินถือกระถางแค่นั้นเองเขาก็จะมากินเลย
เออ ไม่เจ็บเลยเนาะเขาไม่ได้ข่วนหรือจิกเราเนาะ
มาอีกตัวแล้ว
มาอีกตัวแล้ว
มันมาเขีย อ๋อ
โอเคโอเคลูก
หนักใช่ไหมเริ่มหนักขึ้นใช่ไหม
เริ่มหนักใช่ครับ
ป้ามันมีอันนี้
ใช่นี่นกเชื่องน่าดูเลย
อยู่
มาอีกแล้วโห
ว้าย เจ็บไหมเจ็บไหม
ยคนเลี้ยงนกสามตัว
เด็กเลี้ยงนกเหรอ
เออ
สามตัวเลยอ่ะ
2 4
พี่จุ๋มได้เลย
อุ้ย
ไม่เห็นกลัวเลย
นี
ไม่กลัวด้วยอ่ะ
่เก่งมาก นกที่นี่เชื่องมากเลย
อุ้ยน่ารักนะปินดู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 
ตอนเย็นสนุกครับตอนเย็นปล่อยบินเลยฮะ
เขามาอยู่บนแขนปินด้วยอ่ะ
เขาบินมาก็ไม่ได้ทำร้ายปินเนาะก็ไม่ได้จิกอ่ะเนาะแค่มาเกาะเฉยๆเนาะ
ปัญหาคือนกที่หลุดเมื่อกี้ครับเป็นนกที่อิ่มแล้วด้วย เพราะว่ามันจะมีกรงที่แบบพออิ่มแล้วเราก็เก็บเข้ากรงเปลี่ยนชุดเลย
เก็บเข้ากรง
ครับ
พออิ่มแล้วคราวนี้จะยาก
เพราะเขาไม่บินมาหาของ
ไม่มีรออาหารแล้ว
เขาจะรู้สึกว่านี่ อ่ะเอาสีเขียวไหมลูก
เอาสีเขียวไหม
แต่มันเกาะ
หมดยังน่ะ
อันนี้มันเกาะ
อันนี้ชื่อน้องโรบินฮูดครับ
อุ้ยโรบินฮูดสี
เฮ้ยโรบินฮูด
โรบินฮูดจะเชื่องครับอ่ะ
เขียว
อุ้ย น้องโรบินฮูดชื่อนี้ชื่อโรบินฮูด
เอ้ย
เอามืออีกมือ ลูบหัวเขาไหม
อุ้ยอุ้ยกินเสื้อปิน
เฮ้ย
กินเสื้อปิน
กินแน่นนั้นปินเหรอ
อุ้ยกินหมวกปิน
เดี๋ น้องกลัว
อ้าวอยู่บนหัวเลย
ให้ยืนบนหัวไหมลูกยืนได้นะ
เอาไหมยืนบนหัวไหมอ่ะโอเคโอเคหนูอยู่นิ่งๆนะ
อยู่นิ่งๆนะลูก แป๊บหนึ่งลูก
หนูอยู่นิ่งๆนะ
แป๊บหนึ่ง ยืนบนหัวขอเอาตัวนิ่งๆกว่านี้หน่อย
ปินดูนี่เด็กโอ้ยขอยืมบนหัวหน่อยนะคะ
ยืน
นี่
ปินหันมาเร็ว
ปีนหันมาแล้ว โอ้โห
มันมีสามตัวเลยค่ะ
สองตัวเกาะอยู่ที่มือปีนแล้วก็ข้างบนหัวอีกหนึ่งตัว ชอบไหมที่นี่ Neo Farm
โอ้ยน่ากลัวมัน
แนะนำให้อยู่ตรงตอนเย็นครับมาใหม่ตอนเย็นแบบสัก4 โมงนะฮะคือ
ตอนเย็นๆหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะนกชุดนี้บินบนฟ้าเลยสนุกกว่านี้อีกฮะ ได้ปล่อยได้เหวี่ยงได้โยนกัน
โอ้โห
โอ้ยสี่ตัวเลยอะ
สี่ตัวเลยอ่ะ
นี่พอผมจะเข้าไปมันจะกลัวนะ
ครับ
มันรู้ว่าถ้าเกิดว่าโดนจับคือเข้ากรง
อ๋อ
ไม่เอาไม่ขึ้นน้องลูก มาลูกมา
หมดแล้วมั้ง อาหารเนี่ยโอ้โหกินเก่งมากมาหมดแล้วเนี่ย เอ็น เราไปให้อาหารปลากันต่อมา
เย็นๆ
มาปีนจะไป
เอาปีนหมี
พานี่ปลาทอง
โอเคโอเค
จ้ะ
จะไปให้ปลาทองปีนอ่ะ
ค่ะนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไง นี่ให้บนสะพานเนี่ย นี่ไงจุดให้อาหารไป หรือว่าจะไปชั้นบน ชั้น
ไปชั้นบน
โอเค เดินทะลุไปเลยมุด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  adventure นิดหน่อย อุ้ยดูปลาดิ กิน
ตัวตอบ
ไม่ตกหรอกอยู่ตรงนั้นไม่ตกไม่ได้
อ่ะเปิดฝา เปิดฝาดิ
อืม นั่งลงสิค่อยๆ เหมือนเขาอิ่มแล้วหรือเปล่า
ใช่อาหารยังลอยเต็มเลย
อันนี้อาหารปลาคาร์ฟหรือปลาอะไรอ่ะ อ๋อปลาคาร์ฟ
เทหมดเลย นี่ก็เป็นน้ำตกนะคะ
ทำไมเขาไม่กิน
เหมือนเขาอิ่มแล้วอ่ะ คนมาให้เยอะนะเขาอิ่ม ไปเลยไปเลย
อือหือ ค่ะ
รับข้างในด้านนี้เลยนะคะ
นี่นะคะปินกำลังจะเดินไปหาน้องควายเผือกไป เดินนำไปเลย นี่ควายสองตัว ไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ นี่ หญ้าแห้ง
กินหญ้าแห้ง
ใช่ปินเดี๋ยวป้าทำอะไรให้ดู หญ้าแห้งนี่ อ่ะฮะ ทำได้ไหม
ว้าว
เดี๋ยวป้าใกล้ๆป้าอ่ะคุณแม่
เดินไปใกล้ๆป๊าป๊าไป แค่นี้เอง
ตัวใหญ่เนาะ
วันนี้อากาศดีเนาะ
ใช่
มีฝนลงมาปรอยๆนิดหน่อยแต่ก็หยุดไปแล้ว
เอาอยู่ที่อุ้ม
ใช่ ไปอ่ะ
โอ้โหควายเผือกนะเนี่ย นี่เห็นไหมปินเขารู้ว่าจะให้
อ๋อตัวนู้นเขาขอปินใช่ไหม
เขารู้ว่าเราจะให้ไง
ขอบคุณนะกำลังรออยู่เลย
ไปปั่นเรือถีบนะคะ
จะไปปั่นเรือถีบเหรอคะ เอางั้นเดินนำไปเลยค่ะ นี่ระหว่างทางก็มีร้านขายของกินเต็มเลย อ่าฮะ
ป้ามันมีหาง
มีสายไหมด้วยนะปิน
แม่กินไก่ไหม
ปินกระจก กระจก
ป้ามาอยู่ฝั่งนี้ แล้วเป็นอยู่ฝั่งนี้นะ
อ้าวเขา แค่แน่ นี่ก็เป็นซุ้ม ที่นงที่นั่ง ให้กินได้ โหต้นกล้วยไม้ปิน สวยไหมกล้วยไม้เนี่ยเขาเรียกว่าต้นกล้วยไม้ค่ะ
กล้วยมากล้วยมา
สีอะไรนะคะ
สีม่วง
ภาษาอังกฤษ
ข้าวโพด
เยี่ยม
จะถีบเรือก็ต้องไปซื้อตั๋วตรงนี้นะ
นี่เดินขึ้นบันไดค่ะ นี่ เจ๊กสวยด้วย
ระวังหล่นข้างล่างอ่ะเอาขาลงข้างล่างกันใช่ไหมอย่างนั้นแหละเออสวยนั่นแหละ
เป็นนี่เราเลือกเป็ดน้อยนะคะใช่ไหมคะ โอเค นี่
มาครับ
นี่เรา ล่องเรือเป็ดน้อย โอ้ปลาเต็มเลยปิน อุ้ยปลาว่ายตามเราเลย นี่ ปินก็นั่งอยู่คุมอยู่ตรงกลางนะคะ เราล่องเรือเป็ดน้อยใช่ไหม ขึ้นเลี้ยวขวาลงเลี้ยวซ้าย
เห็นปลาเลยไม่เห็นปลาสีดำ
ใช่ โอ้ปิน
ว้าว
อันนี้เขาเรียกว่าปลาสวาย
หนูโยน
เผือก
ให้พ้นนะหนูไม่พ้นแน่เลยไม่พ้นแล้วเดี๋ยวเลอะเรือลูก
โอ้โห
ตกแล้วเห็นไหม
เฮ้ยปินดูม้าดิ
เห็นแล้ว มาไปหาม้าเลยคุณแม่
ไปหาม้านะ
ใช่ป้า
จะเทไปให้หมดเลยเนาะ
นี่เรือพลังงานปลาหรือเปล่าปลาปั่นอยู่คนเดียวเลย ใช่นี่เรากำลังปั่นไปหาม้านะคะม้าอยู่ข้างหน้า มีเป็ดด้วยปิ้น นู่นนู่นนู่นกลุ่มเป็ด ไปหาเป็ดไหมไปหาเป็ดไหม เนี่ยเป็ดก็มาหาเราปิ้น เป็ดกำลังมาหาเราเหมือนกันนะเนี่ยเขากำลังว่ายมาแล้วเห็นปะ
ไหน
นั่นไงข้างหน้าไง
เห็นแล้ว
อ้าวให้อาหารเป็ดได้เลยค่ะ
ที่อยู่ในนั้น
เป็ดมาแล้วเป็ดเขารู้นะเนี่ยว่ายมาหาเราเลยเนี่ย
อย่าไปไหนอยู่เฉยๆลูก
อุ้ยเป็ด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  นี่ ฮะ
นี่วางแก้วน้ำด้วยดู
ใช่ เป็ดตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตีตลอด
ดูเป็ดว่ายน้ำนะคะ
ได้
เห็นนะเขาใช้ขาตี นี่ก็คือร้านกาแฟที่เรามากินเมื่อกี้ใช่ไหม
ถึงฝั่งแล้ว
ใช่
สนุกอ่ะ
สนุกไหม
สนุก
มาท่าเรือ นี่นะ โยกไปโยกมาเลยนี่ นี่โยกไปโยกมา ชอบไหมคะ Neo Farm โอเคไปเดินเข้า ฝั่งนะ เดินกลางๆนะคะตกน้ำไปเปียกเลยนะ นี่เดินแคทวอล์กอยู่หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย
ไม่ใช่อยู่ข้าง
ควายตัวเบ้อเร่อเลยปิ้น
หนูกลัวใช่ไหมแม่รู้
ให้ไหม นี่พี่ควายใจดีค่ะ
ต้องฟังคุณยายก่อนต้องฟังคุณยาย เขาขอค่ะเขาขอแล้ว
ไม่เห็นน่ากลัวเลยนะเขาใจดีเนาะ
แม่ค่ะแม่
ให้ไหมให้ไหมให้นะ
คนต่อไป
ให้เรากลัว
ชูไว้ก่อนนะคะ ให้เขาขอก่อนแล้วค่อยให้ชูไว้ก่อน
ตัวอะไรคะ
ขอก่อนลูกขอให้เลยค่ะ
ให้เลย
ให้เลยค่ะ
นี่ เก่งมากค่ะ อ่ะฮะ
ตัวอะไรลูก
เก่งมากค่ะ ใช่ให้อีกป่ะอีกอันมาไป ขออีกที
ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวลีนี้ต่อแถวค่ะ
เย้
ลีนี้อย่าแซงเจ๊สิมาต่อหลังเจ๊
เก่งมาก นี่โอ้โหหน้าแดงก่ำเลย
จะไปให้อาหารควายมา
เหรอ อันนี้แวะพักกินนักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ กินน้ำเยอะๆนะคะหน้าแดง
เอาไปแย่เอาไปแย่ปะ เอาไปแย่ปะปะตอนที่ให้กระต่ายนอนเลย
อันนี้เราจะเข้ากรงกระต่ายไปให้อาหารกระต่ายกันนะคะ ไปให้กระต่ายเลย นั่งตรงใกล้ๆที่กระต่ายเลยนี่กระต่าย ตกแล้วไม่เป็นไรค่ะตกแล้วไม่นะ อุ้ยกินจริงๆด้วย
เอาไปแย่ปะเขา
กินกินกิน กิจกรรม
แล้วแม่นั่งจะไม่แตกเหรอเนี่ย
ระบายสี
น่าจะแตก
กิจกรรมระบายสีนะคะ
ต้องมีใส่เอี้ยมก่อนเนาะนี่อ้าวให้ป้าใส่เอี้ยมให้นะคะระบายสี กันเลอะเนาะ ดูซิว่าหนูอยากจะทาสีอะไรบ้าง
เอาที่หนูอยากระบายเลย นี่ระบายสีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
ระบายสีกระถางใช่ไหมอันนี้ใช่กระถางไหม
ระบายสีฟ้าให้หมดเลย ก็สวยนะแล้วค่อยแต้มทีหลัง ก็แต้มจุดๆทีหลัง
โดน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวล้างออกอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดออก เอาสีอะไรเพิ่มอีกอะ
นี่แหละแค่นี้แหละ
ถ้าหนูจะเอาสีน้ำเงินหนูไม่ต้องล้างสิลูก
ไม่ต้องล้าง
เพราะมันเป็นสีน้ำเงินดั้งเดิมของเขาอยู่
ใช่ นี่ นี่ ที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยเนอะ
น้องอะไรเฝ้าเพื่อนอยู่
มาเลือกต้นไม้ฟรี2ต้นค่ะกลับบ้าน
คือเราจะได้ฟรี ส่วนทางนี้ก็เลือกได้เหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้ต้องเพิ่มค่ากระถาง
ค่ะ เอาอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง
เลือกเลยต้นไม้ของหนู
หนูเอาตัวไหนลูก
ที่หนูชอบอ่ะ
อีกอันหนึ่งเดี๋ยว
เอาต้นนั้นนะ โอเค
เหรอโอเคเดี๋ยว
เลือกเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
โอเค นี่บินเลือกต้นนี้นะคะใส่กระถางที่หนูระบายเมื่อกี้นะคะ
เอาอันนี้ก็ได้เพิ่ม
นี่มาที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้าน
Beyond Cafe
ยาน คาเฟ่ค่ะ
เหรอคะ ตามบินไปเลย ไปทางไหนไปทางไหน มีทางเดินเข้า Beyond Cafe ใช่ไหมคะ นี่ก็พาเดินมาดูชมบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เปิดให้คนนั่งทานแล้วนะ ไปไหนคะ
เมเต็มด้วย
มีไอติมด้วยเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วค่อยมากินไอติม
แต่ปินทำไมปินดูถึงแล้วอ่ะ
ตู้มันเตี้ยค่ะ
แค่นี้ก็เอา
ปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปยืนเลย มีปลาคาร์ฟเปล่า
ไม่มี
มีดิ เนี่ยปลาคาร์ฟ เนี่ยมีปลาด้วยเห็นเปล่า นี่บรรยากาศภายในร้าน ร่มรื่นและสวยงาม
ใจ ตัวตก ไม่เห็นมีอะไร มีบ่อเดิม
เห็นปลาคาร์ฟเปล่า ชมธรรมชาติเหรอคะ พาชมบรรยากาศรอบๆร้านนะคะสวยงามค่ะ ไม่ได้ออกมาข้างนอกนานมาก เคน สวยไหมคะที่นี่ อะไรเนี่ยมาแล้วเหรอ มาแล้วสปาเกตตี้ ขี้เมา ไม่ใส่พริก อันนี้ รวมชุดทอดต่างๆ โอ้โห มีพริกไทยอันนี้ปินกินได้แน่นอน มีกุ้งมีหอย มีปลาหมึก ปินครับ ปลากระพงทอดน้ำปลามาแล้วครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่อ่ะ
ใช่ แล้วก็นี่ห่อหมกอะไรนะทะเล
ห่อหมกทะเลค่ะ
ห่อหมกทะเลค่ะ
เดี๋ยวอ่ะ คุณแม่กินอ่ะ
เอาคุณแม่กินค่ะ
เพราะมันมีพริกอยู่
คุณแม่กินพริก นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา
คุณแม่กินคุณแม่กินเผ็ดเลย
นี่วันนี้ปินปินทดลองกินปลาหมึกแล้วใช่ไหม กินได้แล้วใช่ไหมกินเป็นแล้วอร่อยไหมปลาหมึก
อร่อย
อร่อยเนี่ยนะลองจิ้มปลาหมึกกินโชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะ นี่ปลาหมึกนุ่มหวานเจี๊ยบ
อร่อย
อร่อยโอเคเดี๋ยวปินปินก็ขอตัวทานก่อนนะ โอเคค่ะ โอ้โหและแล้วปินก็กินหมดเรียบร้อย ใช่ไหมคะ
อยากกินกุ้ง
เดี๋ยวกินกุ้งอีกหน่อยกุ้งชุบแป้งทอด โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้สนุกไหมคะทั้งวันเลยเราไปเที่ยวไหนมานั่งนะ Neo Farm แล้วก็มาที่นี่ใช่ไหมคะ
ฟาร์ม
Neo Farm ก็ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยเนาะ
มากินให้ มันมากินข้าวไว้ที่นี่
แล้ววันนี้ก็ปินก็เริ่มหัดกินปลาหมึกได้แล้ว โอเคอร่อยไหมครับปลาหมึก
ใช่ อร่อย
อ่า
แต่คุณแม่จัดกินของปีหมดแล้วดู
<laughs> คุณแม่เหมาเก็บที่เหลือใช่ไหม
อือหือ
โอเคอ่ะลาเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่องปินปิน TV ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปินปินด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปค่ะ โอเคบ๊ายบาย